ดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลสถานที่ขึ้นมา สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในหน้าที่ 48 ซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เราจะเรียนรู้กันในวันสำคัญของประเพณีไทยนะคะก็คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง สนทนาเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะและใช้นิ้วมือลากเส้นจับคู่ภาพของขวัญขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ที่สัมพันธ์กันแล้วใช้สีเทียนลากตาม ในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นวันอะไรคะลูก วันที่1มกราคมของทุกๆปีใช่ไหมคะ ในกิจกรรมวันนั้นก็จะมีการ แลกของขวัญเฉลิมฉลองกันใช่ไหมคะลูก เขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยใช้นิ้วมือ ลากเส้นจับคู่ก่อนอันดับแรกมันก็จะเป็นของขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ เล็กอยู่ตรงนี้นี่คือขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จับคู่ก่อนเค้กต้องคู่กับเค้ก ตุ๊กตาหมีก็ต้องคู่กับตุ๊กตาหมี การ์ดอวยพรปีใหม่ก็ต้องคู่กันของขวัญกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอหรือว่าสีเทียนก็ได้ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้าน ลากไปเลยค่ะจับคู่ไปเลย แบบนี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะไม่ยากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะ วันนี้เด็กๆก็ต้องเตรียมแบบฝึกหัดอ่านคัดกอถึงฮอขึ้นมาเลย เราก็จะเรียนกันนะคะ ในหน้าที่19ตอประตักนั่นเอง เด็กๆดูนะคะ เขียนแบบไหน เขียนแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเด็กๆก็คัดให้ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีต่อไปต่างให้สวยงามด้วยค่ะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เรียนในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะเด็กๆนำใบงานที่เป็นรูปผักขึ้นมาเลย ผักและผลไม้ ให้เด็กๆโยงรูปภาพที่เป็นผลไม้ลงในกล่องไม้นี่คือกล่องไม้ใช่ไหมลูก เด็กๆจะต้องหาก่อนว่ารูปภาพไหนที่เป็นรูปผลไม้นั่นเอง เด็กๆก็จะต้องโยงไปเลยค่ะเจอหรือยังคะ ครูเจอแล้วรูปแรกเป็นรูปมังคุดเด็กๆก็โยงไปลงกล่องเลย รูปที่สอง เจอแล้วค่ะส้มโอ ทุเรียน อันนี้กีวี เชอรี่ ทับทิม มะเฟืองเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก อันนี้จะเป็นอะไรคะเป็นผักเป็นอะไรต่างๆนานาของใช้อะไรต้นไม้อะไรนี่ไม่เกี่ยวเลยนะลูกเนาะเด็กๆต้องสังเกตดูด้วยนะคะว่ามันมีรูปภาพอะไรมาบ้าง แต่เด็กๆจะต้องหาที่เป็นผลไม้อย่างเดียวให้โยงลงมาในกล่องไม้หลังนี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะลูก